<laughs> ทำอะไรคะ เมื่อวานฟางก้อนสุดท้ายหมดไปแล้วยังวันนี้ทำอะไรเหรอคะ
ก็ เอาเศษฟางมากองไว้เผื่อ ในมุมถ่ายรูปครับ
เนี่ย
นี่ เก้าอี้จากวัด
ไหนอะ
เก้าอี้
อ๋อเก้าอี้นี้เขาบริจาคมาใช่ไหม
ครับวัด อะไรวัดแจ้งอ่ะ
บัดเรียบบัดเรียบ
วัดเรียบที่สงขลา
ญาติโยมบริจาคมาท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์กับห้องเรียนท้องนาเขาคูหาก็ บริจาคต่อ
ยังใช้ได้เราอยากใช้ประโยชน์ได้ที่โน่นก็อาจจะเต็มแล้วก็เลย
เราก็ยังเอามาใช้ประโยชน์ได้
ให้มาที่นี่
อืม
ครับก็
อนุโมทนาบุญนะครับ
เคลียร์งานกันวันสุดท้าย ก็ถือว่าขยงขยะ
ขยงเป็นยังไงเหรอคะ เห็นแต่ขยะค่ะ
ครับ ขยะแล้วก็พยายามทำให้คืนข้าวคืนของ เอ่อเบื้องต้นเท่าที่เราเช็คยังไม่สุทธินะครับเดี๋ยวจะไปพิมพ์รายละเอียดการเงินให้เรียบร้อยแต่ว่า ก็ต้องขอบคุณเพื่อนมิตรที่มาช่วยกันแล้วก็บางท่านที่ไม่มาก็โอนเงินเข้ามาใน บัญชีนะครับแล้วก็บวกลบคูณหารเบื้องต้นน่าจะ มีกำไรอยู่ไม่ใช่กำไรใช้คำว่าไง มี
ไม่เข้าเนื้อ
ไม่เข้าเนื้อนะครับก็สักประมาณ ห้าหกพัน แต่เดี๋ยวจะสรุปเลขให้เย็นนี้ครับบ่ายๆเนี่ยจะไปกลับไปนั่งพิมพ์สรุปรายละเอียดดูแต่โดยรวมตอนนี้สมาคมพื้นที่ห้องเรียนท้องนาก็กลับมาสู่สภาพ ปกตินะครับแล้วก็ สามสิบกันยายน จะมีงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำไม อ๋ออ๋อเลี้ยงน้ำชา
งานเลี้ยงน้ำชาเพื่อ หาทุน
ระดมทุน
ใช้ ใช้หนี้
ใช้หนี้ที่ดินสองแปลงนี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็ ปลายสิงหาหรือกันยาเดี๋ยวจะมีแผนจะบอกชัดเจนเรื่องทำนาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใคร สนใจ พาลูกพาหลานหรือตนเองอยากจะมาทำนากับเราก็
มาได้
เตรียมตัวไว้นะครับส่วนปีนี้คนละนิดคนละหน่อยครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวลมากเพราะว่า
เตรียมตัวเตรียมใจด้วยมาที่นี่
เราก็จะเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้มาถือว่ามาร่วม เป็นเจ้าข้าวเจ้าของมาร่วมทำกิจกรรมดำนารักษาเขานะครับเพราะว่านาของพวกเราเป็น พื้นที่นาเพื่อการปกป้องเขาคูหานะครับมัน มันเป็นนาพิเศษแน่นอนแล้วก็เราจะมีพันธุ์ข้าวที่เป็นเล็บนกแดงนะครับเดี๋ยวปีนี้น่าจะเตรียมกล้าได้ ได้มากขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องเตรียมจัดการเวลานิดหนึ่งครับ
จะบอกว่าที่สนใจคือเห็นนกกาเห็นปะ มันมีนกมีนกกา
อ๋อครับใช่ใช่ใช่จะในกล้องเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยกำลังดึงอยู่ไม่รู้ได้ไหม มีนกอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกนกกาน้ำ เป็นกาน้ำ เขาจะชอบอย่างนี้แหละ มาอาบแดดวันนี้อาบแดด